ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา พวกเรา ชาวพุทธบริษัทสี่ ถ้ามีโอกาสใช้ชีวิต ท่านในยุคสูงวัย ก็จะมีโอกาสน้อม การดำเนินชีวิต การใช้หน้าที่ประจำ แต่สิ่งที่เราได้เห็น การพัฒนาใจเป็นเรื่องสำคัญทีเดียว เพราะเส้นทางแห่งชีวิต นะตอนสูงวัย พวกเราจะได้เห็นจะได้เป็นกัน ตามปกติ เนื่องจากร่างกายก็ไม่มีสภาพคล่องตัว จนสามารถทำหน้าที่ และกิจกรรมต่างๆกันได้ตามปกติได้ สิ่งที่เราใช้ชีวิตสำคัญและก็เป็นความจำเป็นของชีวิต ก็เรื่อง ปัจจัย ประจำวันกัน ก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะต้องดูแลตนเอง และก็สามารถ ที่จะทำ ภารกิจส่วนรวม กันได้หรือไม่ก็ต้องอยู่ที่เรา สั่งสมบุญวาสนามาอย่างไร แต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเส้นทางของชีวิต พอถึงสูงวัย เหมือนเส้นทางการหรือทางเลือกของเราจะน้อยลงหรือเล็กลง ทางเลือกจะไม่เหมือนตอนท่ามกลาง ในเบื้องต้นท่ามกลาง ก็ทำให้เราได้เห็นถ้าหากว่าไม่มีการเรียนรู้เรื่องกำลังใจ หรือหาที่พึ่งทางใจ ก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาส อย่างมาก เพราะว่าการที่เราจะได้เห็นกันในยุคปัจจุบันผู้สูงวัย ก็จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเสียส่วนใหญ่ นะ อยู่แต่สิ่งที่ วนเวียน ห้องนอน นะสวนหน้าบ้านหลังบ้าน แล้วก็ทำ หน้าที่วนๆอยู่แบบนั้นซ้ำๆนั่นหมายถึงชีวิตประจำวันของผู้สูงวัย ของผู้ที่ทางเลือกลดลง การที่จะเคลื่อนไหว ไปในกิจกรรมต่างๆก็เบาบางกันลงไป มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรา ใกล้ชิดเราก็ได้เห็นพฤติกรรมต่างๆอย่างนี้มาตลอด เวลาเหมือนกัน มีพี่ป้าน้าอาญาติพี่น้องก็ต้องอยู่บ้าน หลายท่านก็ต้องนอนติดเตียง หลายท่าน ก็มีบุญวาสนาดีก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านคล่องตัวทำอาหารการบริโภค เพื่อจะรอลูกรอหลานรอหมู่ญาติมาพบปะ มาพูดคุย มาร่วมกิจกรรมกัน สิ่งเหล่านี้เราได้เห็นกันสืบเนื่องมาเนิ่นนาน แล้วสมัยเด็กๆตอนที่เราเยาว์วัยเราก็ไม่สามารถ ที่จะเข้าใจ สภาวะกำลังใจของผู้สูงวัยเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเราได้เดินทางมาสู่ผู้สูงวัย เราก็จะดูพฤติกรรมเราคล้ายคลึงกัน จะไม่รู้สึกสงสัย ในเรื่องที่ได้เห็นในสมัยอดีตนะ ปู่ย่าตายายของเรา ก็จะอยู่บ้านสร้างกิจกรรมในบ้าน นะเย็บปักถักร้อยแบบนี้เขาเรียกกิจกรรมที่เราได้เห็น กันในสมัยอดีตนั้น แต่ยุคใหม่กิจกรรมต่างๆเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะให้เรา ได้มีโอกาสกระทำกัน ก็จะต้องมี กิจกรรมนะภายในบ้าน สร้าง ร่างกายคือการออกกำลังกาย แล้วก็พยายามที่จะปรุงอาหารเพื่อจะทบทวน กิจกรรมให้มีขึ้น ถ้ามีลูกมีหลานก็ยังดียังมีโอกาส ได้ตื่นตาตื่นใจ ที่จะเคลื่อนไหวแล้วก็น้อมที่จะตื่นไปได้ด้วย ด้วยคำแนะนำต่างๆ แต่คำแนะนำต่างๆของผู้สูงวัย ก็ต้องยอมรับ เมื่อโลกเปลี่ยนผู้สูงวัยก็จะต้องยับยั้ง และควบคุมตนเอง นะไม่ให้ ไปเขาเรียก เขาเรียกเบี่ยงเบนหรือประสงค์จะให้ตามความรู้สึก ของผู้สูงวัย นะทางเดียวก็จะต้องมีการ ระงับยับยั้ง แต่การระงับยับยั้งเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝน อบรมตัวเอง เราอาจจะเผลอตัวเผลอตนนะ ไหลคำพูด ไปสู่การตำหนิตีเตียนลูกหลานของเราก็เป็นได้ สิ่งเหล่านี้ก็ได้มีโอกาสสอนตัวเรานะไม่ให้ นะหลงตัวตนถ้าเราเป็นผู้สูงวัย เราก็จะต้องน้อมตำนาน นะปู่ย่าตายาย ท่านพูดตักเตือน ลูกหลานกันเอาไว้เหมือนกัน ว่าพอสูงวัยก็จะต้องมีพฤติกรรมเหมือนเด็กๆเหมือนลูกเหมือนหลานตอนที่เรา ชี้นำอบรมบอกกล่าวหรือ ให้กำลังใจ ก็ทำตัวเหมือนเด็กนะทำพฤติกรรมเราเนี่ยเหมือนเด็กๆก็คือ ที่เราได้เห็นก็คือต้องรับฟังได้ แล้วก็ต้องฝึกการให้อภัย ฝึกยอมรับกับสิ่งที่มีที่เป็น ว่าทายาทลูกหลานนั้น จะดูแล ขาดตกบกพร่องก็ต้องฝึกการให้อภัย ในเหล่านี้เป็นเรื่องที่เรา ก็ต้องยอมรับ ความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นผู้สูงวัย การใช้ชีวิต ก็จะต้องเหมือนกับเด็กเยาว์วัย อดทนอดกลั้นให้อภัยนี่สำคัญมากสำหรับผู้สูงวัย ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะเขาเรียกว่าซึมเศร้าหรือเศร้าหมอง นะถ้าหากว่าสภาพเศร้าหมองทางกายก็เคลื่อนไหวไม่ได้คล่องตัว ทางจิตใจทางคำพูด ก็ไม่สามารถที่จะพูดแล้ว เป็นไปตามคำพูดเราได้ เพราะนั้นต้องยอมรับเหมือนกันกับความเป็นจริงทั้งหลาย ที่พวกเราอยู่ในในโลกยุคปัจจุบันแบบนี้ ศีลธรรมถ้าหากว่าเราไม่ได้น้อม ฝึกฝนไว้แต่เยาว์วัยนะพอถึงสูงวัย เราเห็นคุณค่าของคุณธรรม และศีลธรรมแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำการแก้ไขได้ แต่เราควรจะฝึกตั้งแต่เยาว์วัยนะและสู่การใช้ชีวิตท่ามกลาง พอถึงสูงวัยเราก็จะมีความพร้อม ที่จะยอมรับ กับความเป็นจริงในเส้นทางของผู้สูงวัย ซึ่งไม่มีทางเลือกมากนัก แต่สิ่งที่เราจะให้ใจของเราสบาย และก็มีที่ยึดเหนี่ยวนั้น อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง ทำความเข้าใจ เพราะจิตใจของเราไม่มีท่านหนึ่งท่านใด ที่จะมาบังคับมาบีบคั้น มาทำประทุษร้ายหรือมาทำร้ายทางใจของเราได้ ถ้าเรามีการฝึกฝนนะมาบ้าง จากพระธรรมคำสอน จากศีลสมาธิ ปัญญาเหล่านี้ ใจเราจะเป็นผู้ที่เหนือกับความเป็นไปในทาง ร่างกายที่เสื่อมถอย ไปแล้วก็หมดโอกาสที่จะใช้ คำพูดใช้ความนึกคิด แล้วไปสู่การกระทำของเรา แต่เราสามารถที่จะพัฒนาจิตใจของเรา เป็นทางเลือก ที่สุดของเราหรือทางเลือก สำคัญจะต้อง มีการฝึกมีการอบรมตัวเราด้านนี้ ในเฉพาะทางหรือทาง ก็จะเหลือทางเลือกน้อยหรือทางเดียวด้วยซ้ำไป ถ้าเราไม่ได้มีการฝึกอบรมตนมีการเจริญภาวนาบ้างมีการระลึกสิ่งที่เรามีความเพียรต่างๆในการที่เราใช้ชีวิต ในตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลาง การสั่งสมไปด้วยบุญช่วยกุศลบารมีต่างๆเหล่านี้ ก็จะนำพาให้เรามีจิตใจ ที่ยอมรับ ในความเป็นจริงต่างๆเหล่านี้ได้ อย่างไรก็ทุกคนก็จะต้องเรียนรู้กันนะถ้าพวกเรา เห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ในพระรัตนตรัย ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องน้อมเสมอว่าชีวิตของเรา ไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่น เป็นสิ่งที่เราคาดหวังนั้นไม่ได้เลย เราไม่ทราบเหมือนกันว่าเราจะใช้ชีวิตทั้งสามวัยครบถ้วนกันหรือไม่ ด้วยเหตุความไม่สามารถที่จะรู้เหตุของการใช้ชีวิต ได้ถึงสูงวัยได้ถึงมีเวทนากาย หรือไม่ก็ตาม แต่เราไม่ประมาทเราก็ต้องมีการฝึก มีความเพียรจากการสั่งสมความดีทุกอย่าง ในการระลึกตอบแทนคุณการระลึกหน้าที่ และเราก็สามารถพัฒนาใจของเรา เพื่อจะสร้างประโยชน์ให้เกิดในสังคมโลก เมื่อหมดกาลหมดเวลา เราก็จะมีความแข็งแกร่งกับจากประสบการณ์ชีวิต ที่เรานั้น ได้ทำหน้าที่ของเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ เมื่อใจของเราถูกสร้างขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็จะมีความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจพออกพอใจกับวิถีที่เราได้กระทำคุณงามความดีสั่งสมไว้ในอดีต แต่ก็ยังไม่เพียงพอเราก็จะต้องมีการฝึก อบรมตัวเรา จากการที่เราใช้ ศีลสมาธิปัญญาในพระรัตนตรัย เป็นเครื่องอยู่ของเราในช่วงสูงวัย นะเพราะนั้นทางเลือก ของผู้สูงวัยนั้น ก็ไม่ค่อยมีทางเลือกมากนัก แต่เราจะมีทางเลือก นะก็เป็นเรื่องทางเลือก ด้านกำลังใจนะก็ต้องฝึก ให้ตัวเองนั้น มีสภาพการใช้ชีวิตด้วยความพอดีแล้วก็มีความคล่องตัวพอสมควร ทีนี้ ที่ต้องพูดเรื่องเส้นทางของชีวิต แคบลงนั้นหมายถึงเรามีทางเลือกน้อย นะเราจะปล่อยให้ชีวิตของเรา เคว้งคว้างนะ เกิดมาทั้งทีนั้น เราจะสร้างกำลังใจของเรา ให้มีความเบิกบานแจ่มใสอย่างไรมีที่ยึดเหนี่ยว กันแบบไหน ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตในกระแสโลกและคิดว่ากระแสโลกนั้น จะทำให้เรามีความสุขได้ เท่าที่เราใช้ชีวิตถึงสูงวัยจริงๆแล้ว จะต้องเข้าถึงกระแสแห่งการเรียนรู้สัจธรรม ในพระธรรมคำสอน เราจึงจะสามารถ สร้างกำลังใจของเรา ให้สม่ำเสมอให้มีที่ยึดเหนี่ยว และก็ไม่ได้หยุดนิ่งในเรื่องการพัฒนาใจ แต่ละวันเมื่อเราตื่นนอนขึ้นมาเราก็จะต้องฝึกฝนอบรมตัวเอง จะกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องใส่ใจ พร้อมทั้งมีการพิจารณาธรรม ในสภาพ ที่เราทำปัจจุบันการอย่างนั้นไปด้วย เท่ากับเรากำลังฝึกทางเลือกของเราให้อยู่ในกรอบอยู่ในการที่มีความเพียร และเราก็สามารถที่จะเห็นจิตใจของเรา ยอมรับกับกติกาความเป็นจริงนั้นได้ ก็จะเห็นนะผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เราได้ น้อมเยี่ยมเยียนให้เราก็มีความรู้สึก ปลื้มอกปลื้มใจ และก็ยินดีกับท่าน ที่ท่านมีโอกาสรักษากายวาจาใจของท่านยามที่สูงวัย และถือว่าเป็นทางเลือกเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นที่พึ่งที่ดีของหมู่คณะกัลยาณมิตรต่างๆได้เห็น ปรากฏทางตาทางหู ทางการกระทำที่ปรากฏเหล่านี้ ทั้งๆที่ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่สูงวัยนะก็ยังมีอารมณ์เบิกบาน พร้อมทั้งมีกิจกรรมเจริญกุศล โดยนะไม่มีการเบียดเบียนตนและคนอื่น ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะมีประโยชน์ และก็สร้างความเพียรนะสวดมนต์ไหว้พระภาวนาทุกวัน นั่นหมายถึงกิจกรรมที่ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ท่านสร้างทางเลือกของตน ให้มีที่ยึดเหนี่ยวเป็นผู้ที่ฝึกความพร้อม ตลอดเวลา เราจะได้พูดจากันอยู่เสมอใน ที่ผ่านมาเราจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกำลังใจ มนุษย์เรา สมัยใหม่เป็นทางเลือก ที่จะเสพกระแสโลก จนหลงกระแสโลก แต่ถ้าหากว่าเรายึดกระแสโลก เราไม่สามารถที่จะแก้ไขใจของเรา ให้มีความเบิกบานให้มีการยอมรับในสิ่งที่เราได้กระทำความเพียร ที่สั่งสมมาในอดีตถึงปัจจุบันกาล พวกเราทั้งหลายที่ เรียนรู้สัจธรรมของชีวิตในพระธรรมคำสอน เราก็ต้องน้อมนะแก้ไขตัวเองเพื่อจะให้ตัวเองนั้น มีที่ยึดเหนี่ยวแล้วก็มี เป้าหมายของการทำหน้าที่ของเรา เป็นปัจจุบันกาลนะจนกระทั่ง ความเหน็ดความเหนื่อยความท้อแท้ ต่างๆนั้นเรารู้ทันและเราก็สามารถยอมรับและก็วางใจของเรา พวกเราทั้งหลายที่สืบทอดอดีตตามปู่ย่าตายายของเรา ที่ท่าน ได้แสดงบทบาทของผู้สูงวัยให้เราได้เห็นได้ดูและก็ใกล้ชิด แต่ยุคสมัยใหม่ โลกมีความเจริญนะปู่ย่าตายายของเรา ก็จะใช้ชีวิต ในโลกยุคใหม่ กิจกรรมที่เราทำหน้าที่ในอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกัน ในอดีตปู่ย่าตายายก็อาศัยธรรมชาติในการเลี้ยงชีพ ในการใช้ชีวิตประจำวัน นะหาผักหาปลาปรุงอาหารเองอย่างนี้เขาเรียกว่าโบราณ ก็จะมีกิจกรรมเหล่านี้นะ ทำกันอยู่สม่ำเสมอ แต่ยุคใหม่กิจกรรมเหล่านี้ก็ขาดหายไป ก็ทำให้ ที่อยู่อาศัยบ้านเรือนผู้สูงวัย ก็จะมีลูกหลานจัดการเรื่องอาหารการบริโภค จัดซื้อจัดหามาเพื่อจะให้ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ได้บริโภค ความคุ้นเคยความอบอุ่นเหล่านี้ ก็จะเหินห่างไป แต่เหินห่างไปถ้าหากว่าเรามีการฝึกฝนตามพระธรรมคำสอน เราก็ยังมีที่ยึดเหนี่ยว ในสิ่งที่เป็นจริงของชีวิตตามยุคตามสมัย และการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนไป การเรียกร้องใฝ่หา ถ้าเราใช้พระธรรมคำสอน เราก็ยุติการเรียกร้องใฝ่หาได้ แต่หากว่าเรายังเรียกร้องใฝ่หาโอดครวญปรุงแต่ง ทวงถามต่างๆนั่นหมายถึงเรา ไม่ได้เรียนรู้สัจธรรมของชีวิต ก็จึงเป็นเครื่องต่อรองลูกหลาน แต่ความจริงแล้วเครื่องต่อรองเหล่านี้ก็ไม่สามารถ ที่จะนำมาใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขร่วมกัน แล้วก็มีชีวิตมีความพร้อมด้วยการมีสติ นะพัฒนาใจของตน ให้เกิดความเบิกบานและเป็นที่พึ่งของตนได้ นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ มีทางเลือกเส้นทางบั้นปลายชีวิต ก็จะต้องมีความเพียรนะที่ ฝึกฝนตนฝึกฝนจิตใจของตนนั้นให้เป็นที่พึ่งของตน นะเพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยเนี่ยจึงได้มีการ อ่าเขาเรียก ฝึกอบรมตั้งแต่เยาว์วัยกัน ก็คือพาลูกพาหลาน พา เยาวชน ไปเรียนรู้เรื่อง บาปบุญคุณโทษ และการพัฒนาใจกัน ตามวัดตามสถานที่ฝึกอบรม โรงเรียนก็ดีนะหรือจะเป็น สถานที่นะที่ฝึกอบรมกันก็ดี ก็ทำให้วัฒนธรรมศีลธรรมนั้น ยังพยุงยังประคับประคอง เพื่อทุกคนนั้นจะเดินทางไปสู่สูงวัยแล้ว ไม่เดียวดายไม่รู้สึก หลงไปในกระแสโลก จนหมดทางเลือกของชีวิต ของเรากัน วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาก็มีโอกาสนำมาเล่าสู่กันฟัง ขอน้อมนำพระรัตนตรัยนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ